คลิปนี้เดี๋ยวจะมาสอนการลงเงาตีพัดกันครับ
โยกทีโมนจะสักใส่สีสักดีสักถูกสักแนวสักยานสักไปด้วยใจคืนเคง
อืม โอเค คลิปนี้เราก็มาสอน เทคนิคการลงเงาตีพัดกันนะครับ ก็เริ่มแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ในการ เตรียมจุกสีสำหรับลงลงเงานะครับ ผมก็จะเตรียมไว้ห้า ห้าจุก อันแรกก็คือหมึกดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หมึกไดนามิกนี่แหละ ใส่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จุกที่สองที่สามที่สี่ก็ ไล่กันไป จุกที่สองก็ สิบห้าถึงยี่สิบหยดนะครับ ก็ใส่ๆไป ค่อนข้างเยอะหน่อย อันที่สองนี่คือหกหยดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ อันที่สามนี่คือสองหยด หนึ่ง สองนะ อันที่สี่ เอ้ย อันที่ห้านี่คือผมก็ เอ้ย อันที่สี่ เออ อันที่สี่นี่แหละ อันที่สี่สำหรับการ อ่า ผสมน้ำนะครับ ก็ผมจะ <coughs> ทิ้งไว้เป็นน้ำเปล่า อืม ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันได้เลยนะครับ ก็นี่ผมเตรียมแบบไว้แล้วนะครับ จะซูมมาใกล้ๆหน่อย มาใกล้ๆนิดนึง อืม เดี๋ยว <coughs> เข้ามาเข้ามาใกล้ปลายใกล้มือหน่อย โอเค เริ่มแรกเลยแล้วก็คือ <coughs> ก็ไปเดินเส้นก่อน นี่ฮะ ใช้อันจุกแรกเลยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เดินเส้นในตรง <coughs> ขอบที่เราจะเป็นสีดำสนิทก่อนนะครับ ก็ลากไปเลย อืม ก็ไม่ได้ต้องคิดอะไรมากก็ลากไปเลยแหละ เพราะตัวนี้มันจะเป็น น้ำหนักดำอยู่แล้ว ลากไปเลย อืม ลากไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยจะมาลงเงากันนะครับ ขอเดินเส้นก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด อันนี้ไฟที่ผมใช้อยู่นะฮะ โอเค ต่อไปก็ เดี๋ยวเรามาลงเงากันเลยนะครับ เมื่อเราได้ เส้นขอบคร่าวๆแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะมา เริ่มลงเงากันเลย ก็ ลงเงาผมก็ใช้เข็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม นะครับ ก็ น้ำหนักดำสุดก็ใช้ ผมใช้ประมาณ ห้าจุดหก ถึงถึงหก แรงๆหน่อยไปเลยก็ได้ ก็ใช้ใช้หกไปเลยก็ได้ เพราะว่าหนังเทียมมันค่อนข้างแข็ง นะฮะ ให้เดี๋ยวให้ดูให้ชัดกัน นี่นะครับ ก็ใช้น้ำหนักดำนะครับ เริ่มที่ขอบก่อนเลย อ่า เดี๋ยวเอียงเอียงมือนิดนึงจะได้เห็น กล้องก็ได้เห็นด้วย โอเค นี่นะครับ ก็ตัดดำไปก่อนเลยนะครับ ไล่ไล่จากขอบ ไล่จากขอบเข้ามาก่อน อืม เจ็ดคือมือมันชอบบังเดี๋ยวต้องต้องต้องเอียง เครื่องสักนิดนึง อืม เนี่ยเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะ นี่นะครับ ก็ปล่อยเข็มก็ประมาณสองมิลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ค่อยๆวนไป วนจากด้านขอบที่เราเดาต้องการให้เป็นดำที่สุดก่อน วนค่อยๆวน วนเข้ามาด้านใน อืม เนี่ยค่อยๆวนไปเรื่อยๆมือซ้ายผมบังหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวพยายามจะไม่ให้มือบังนะฮะ นี่นะ ไปเรื่อยๆ แล้วพอเข้ามาถึงจุดตรงกลางนะให้ปัด ปัดเร็วๆ ปัดเร็วเพราะเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องการ จะทำให้มันซอฟต์ให้มันกลายเป็นน้ำหนักเทา อืมพอมันตรงกลางให้ปัดเร็วๆ ปัดออกไปปัดไปปัดออกไป พอเดี๋ยวเราจะเราทำให้ซอฟต์ลงละ โอเค เมื่อเข้ามาถึงตรงกลางแล้วนะครับให้ลด ความแรงของไฟลง อันนี้ผมจะลดลง เหลือที่ประมาณ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า สี่จุดหก สี่จุดห้าแหละ สี่จุดห้า สี่จุดหกแหละ เข้ามาสู่ที่น้ำหนักที่สอง ดูนี่นะครับ นี่ นี่นะฮะ น้ำหนักที่สองคือ อ่า สิบหก หยด สิบหกถึงยี่สิบ หยด เราเริ่ม เราเริ่มทำการเกลี่ยแล้วนะครับ ให้ ให้เป็นน้ำหนักเทา อันนี้คือจะเป็นน้ำหนักเทาเข้มนะครับ เราเหมือนเดิม เรา ปัด ให้ปัดออกเร็วๆ ปัดออกเร็ว ปัดออกเร็วๆ เดี๋ยวเราจะซอฟ ด้วยน้ำหนักต่อไปนะครับ ปัดออกไปเร็วๆ ก็เช็ดทำความสะอาดดู ต่อไปก็เนี่ยมาได้ดังนี้นะครับเนี่ยมันเริ่มเริ่มเริ่ม จะเริ่มเห็นการเกลี่ยน้ำหนักแล้วนะครับ จากดำเริ่มเข้าไปแล้ว ต่อไปจะเป็น ตัวนี้นะครับ นี่คือหกหยด หกหยด ก็ผมลดไฟลงอีก เหลือประมาณ สี่จุดสอง เราเข้ามาถึงน้ำหนักที่สามแล้ว อ่า เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นเทาแบบ เทากลางๆ นุ่มๆเลย ก็ไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าเราอยากได้น้ำหนักเข้มประมาณไหน ถ้าคิดว่าเข้มแล้วก็เราก็พอให้ปัดเร็วๆ ปัดเร็วๆ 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 เพื่อที่จะ เกลี่ย เกลี่ยไปสู่น้ำหนักสุดท้ายนะครับ โอเค เห็นไหมฮะ ก็จะได้ประมาณประมาณนี้แหละ อ่า ต่อไปก็จะเป็นน้ำหนักสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลดไฟลงอีก เหลือที่ประมาณสี่ นี่ฮะ อันนี้คือสองหยดนะครับ ดูด้านนี้ นี่คือสองหยด น้ำหนักสุดท้ายในการ เกลี่ย เกลี่ยแล้วก็ให้ออกไปเป็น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  เป็นเป็นสี เป็นสีผิวนะครับ เป็นสีขาวเลย ปล่อยให้เป็นให้เป็นสีเนื้อไป อืม ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นแล้วว่ามันมีจากเริ่มจากขอบดำที่เข้มแล้วก็ไล่เข้ามา ไล่เข้ามาในนี้ โอเค ถ้าเรารู้สึกว่า เออ มัน น้ำหนักมันยังไม่ได้แล้วก็ใส่เข้าไป เติมเข้าไปอีก อย่างเงี้ย อ่ะ ผมอยากได้น้ำหนักช่วงกลางที่ให้มันเข้มขึ้นอีก แล้วก็กลับมาที่ อ่า สิบหกถึงยี่สิบ หยดอันแรก แล้วมานวดเพิ่ม ไปเรื่อยๆใจเย็นนวดให้ได้ให้ได้ให้ได้ความรู้สึกว่าอืมมันได้น้ำหนักเข้มตามที่เราต้องการแล้วใจเย็นนะครับใจเย็นต้อง ค่อยๆนวดใจเย็นเพราะบางคนนี่คือ มาถึงก็ใส่ใส่พอมันดำปุ๊บแก้อะไรไม่ได้เลย ต้องค่อยๆนวดจากแบบอ่อน อ่อนแล้วก็ดูดูว่าแบบเออเราเราต้องการน้ำหนัก เข้มประมาณแค่ไหน ถ้าเข้มได้ที่แล้วเราก็พอ แต่ถ้าเราขึ้นมาถึงเราแบบ ใส่แบบ น้ำหนักเข้มน้ำหนักดำเลยแล้วพอ มันมันเกินแล้วเราจะแก้อะไรไม่ได้แล้วกลายเป็นว่าแบบ รอดำปีเลยอะไรเงี้ยนะอันนี้เราก็ได้นะครับก็อ่าอยากได้อีกหน่อยอ่ะนะนะผมใส่ดำร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่มไปอีก นวดเพิ่มไปอีก อยากได้เข้มขึ้นอีกนิดนึงอ่า แล้วก็นวดนวดกันไป อย่างเงี้ยเราก็ได้แล้วนะครับหนึ่งแถบ หนึ่งแถบ อันเนี้ยคือน้ำเปล่าใช่ไหมพอผมจิ้มน้ำเปล่าปุ๊บนะมันจะเปลี่ยนสีไปเลยเพราะว่าในในปลายเข็มเนี่ย คือมันมีหมึกอยู่แล้วไง จิ้มน้ำเปล่าปุ๊บมันก็มันก็คือกลายเป็นน้ำหนักจางแล้ว กลายเป็นแบบน้ำหนักจางๆแล้วก็เอาไว้ปัด เอาไว้ปัดเกลี่ย เกลี่ยเอาที่พอใจส่วน อยากใครอยากจะให้มันนุ่มแค่ไหนก็ไปฝึกเอาดูนะครับเพราะว่าน้ำหนักมือแต่ละคนมันไม่เท่ากัน อ่าเนี่ยพอ <coughs> ได้ประมาณนี้แล้วนี่คือหนึ่งแถบ เดี๋ยวผมเช็ดให้ดู เราได้แล้วพับหนึ่งอัน หนึ่งแถบ เป็นไง น้ำหนักก็โอเคก็ประมาณนั่นแหละ หรือใครอยากจะเข้มอะไรประมาณใครอยากจะเข้มประมาณไหนก็เอาตามที่เราชอบได้เลย ต่อเลยนะครับผมมาต่อด้วยแถบที่สอง ก็ขึ้นด้วยสีดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่น้ำหนัก ไอ้ที่ ไฟ ห้าจุดหก นี่นะฮะแล้วก็ไล่เข้ามาตามขอบเหมือนเดิม เริ่มจากขอบเข้ามาก่อน เข้ามาก่อน วนยียี จากขอบเข้ามา วนไปเรื่อยๆอย่างคนที่ชำนาญแล้วก็วนด้วยความเร็วได้นะครับ อย่างคนที่ยังไม่ค่อยชำนาญแรกๆก็ ต้องค่อยๆฝึกกันไปก่อน นี่ฮะ แล้วก็ดูดูว่าเราอยากได้แค่ไหนเติมไปอีก นี่ เอาละแล้วก็พอเข้ามาถึงตรงกลางนะครับให้ปัดเร็วๆ ปัดเร็วๆเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการซอฟต์ด้วยน้ำหนักต่อไป อืม เนี่ยแล้ว เราก็ได้ดังนี้แล้วนะครับนะ เราก็เริ่ม <coughs> เข้าสู่น้ำหนักที่สอง น้ำหนักสิบหกหยด ลดความแรงของไฟลง ลดความแรงของไฟลงอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดหก แล้วก็นวดเข้าไปเพิ่มนวดเข้าไปนวดเข้าไปสู่ตำแหน่งตรงกลาง ตรงกลางของพัดนะครับ ไปเลย ตอนนี้จะเป็นน้ำหนักเทาเข้ม ไปปัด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  ปัดไปเรื่อยๆพยายามค่อยๆปัดใจเย็นๆนะฮะ ดู น้ำหนักมือให้ดี ถ้าแรงมากมันจะกลายเป็นแถบ มันจะเป็นแถบเป็นปื้นแล้วมันแก้ยาก อืม แล้วก็เริ่มเข้ามาทางนี้แล้วนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันดำไปหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย อาจอาจจะเป็นเพราะมันมีหมึกตกค้างอยู่ในอยู่ในปลายเข็มเยอะแล้วก็อ่ะนี่ฮะ จุ่มน้ำหน่อย เจือจางมันหน่อย แล้วก็มาต่อเลย ต่อด้วยน้ำหนักต่อไปที่หกหยดนะครับ ปรับไฟลง ลดไฟลงเหลือประมาณ สี่จุดสอง อืมอันนี้หกหยด เราเริ่มนวดเลยครับอันนี้จะเริ่มเริ่มเข้าสู่น้ำหนักเทาอ่อน เกลี่ยเกลี่ยไป อืม ถ้าอ่อนอยู่ก็แตะนิดนึงเนี่ยหกหยด หกหยดสองหยด ผมอันนี้สิบหกหยดผมบางทีบางทีผมก็จุ่มไปจุ่มมา ใช้ผสมผสมกัน จุ่มสลับไปสลับมาแล้วค่อยๆเกลี่ยก็ดูตามเซนส์ของแต่ละคนนะครับเซนส์แต่ละคนอาจจะ อ่าไม่เหมือนกัน เนี่ย ก็เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาเป็น ส่วนของเทาอ่อนแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็คือสองหยดนะครับ สองหยดกับน้ำเปล่า มาเป็นน้ำหนักสุดท้าย ตรงส่วนปลายๆนะครับก็ปัดเร็วๆ ปัดเร็วๆให้ให้มันออกไปเป็นเป็นขาว คือปล่อยปล่อยเป็นสีเนื้อไว้ปล่อยเป็นสีผิวไป นี่ฮะ โอเค เมื่อได้ดังนี้แล้วนะครับแล้วก็ มาเช็คดูว่าน้ำหนักที่เรา ทำไว้เนี่ย โอเคพอใจไหมถ้าไม่พอใจเติมเข้าไปอีกได้ นะ แล้วก็เพิ่ม เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกตามที่เราชอบ อืมนี่นะฮะ ผมอยากเพิ่มผมอยากเพิ่มน้ำหนักตรงกลางหน่อย ผมอยากเพิ่มน้ำหนักตรงกลางหน่อยผมก็แตะแตะอะไรหกหยดหกหยดกับอ่าตรงนี้สิบสิบสิบหกสิบเจ็ดหยดเนี่ยผสมกัน แล้วก็ปัดเกลี่ย นี่ฮะ เกลี่ยช่วงตรงกลาง อืม ลองมาแตะตรงนี้ตรงอ่าอันอันสุดท้ายที่เป็นน้ำเปล่านะครับ จริงๆมันไม่ใช่น้ำเปล่าหรอกเพราะมันมีหมึกตกค้างอยู่ใน ปลายเข็มแล้วพอจิ้มไปมันก็กลายเป็นน้ำหนัก น้ำหนักอ่อน แล้วก็เกลี่ยไป ใช้เซนส์เรา เกลี่ยเกลี่ยยังไงให้ดูนุ่มนวลสวยงามก็ต้องไปฝึกกันอีกทีนะครับเพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่ <coughs> แต่ละคน อยู่ที่แต่ละคนที่จะแบบ มีเซนส์ในการเกลี่ยได้เนียนแค่ไหนแต่บางคนอาจก็อาจจะไม่ได้ชอบเนียนก็ได้บางคนอาจจะแบบต้องการให้มันเป็นแถบๆหน่อย ก็ได้แล้วแต่ความชอบอันนี้ผมจะทำแบบเนียนให้ดูนะครับ เนี่ยโอเคเราก็ได้แล้วแถบที่สองเรามาเก็บความเรียบร้อย เก็บความเรียบร้อยแบบเอาที่ เราตัวเอ้ยโอเคได้แล้วมั้งอะไรประมาณเนี้ยโอเคพอ ข้อควรระวังคืออย่าอย่ารีบเร่งให้มันดำมากเกินไปนะครับเพราะถ้าดำมากเกินไปแล้วเดี๋ยวเราจะคุมไม่ได้ เอาเอาจาก น้ำหนักเทาแล้วก็ค่อยๆเข้มขึ้นเรื่อยๆดีกว่า บางทีเรา มือหนัก ลงดำปืดแล้วคราวนี้แบบ <coughs> กลายเป็นแบบดำเกิน ดำเกินดำเข้ามาถึงส่วนที่มันมันไม่น่าจะดำเข้ามาถึงส่วนที่แบบคนมันมันน่าจะเป็นสีเทาอะไรเงี้ยแล้วมันแก้อะไรไม่ได้แล้ว โอเคต่อไปจะเป็นแถบที่สามนะครับแถบที่สามแถบสุดท้ายเหมือนเดิม ใช้อ่าหมึกดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไฟ ห้าจุดหก เริ่มจากขอบเข้ามา วนวนวนไป วนวนยีเข้ามาจนถึง ส่วนที่เป็นช่วงกลางนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่ฮะ ก็คือใช้น้ำหนักเข้มสุดเนี่ยก็คือไล่ไล่ตามขอบ ไล่ตามขอบเข้ามาก่อน แล้วก็พอถึงช่วงกลางก็ปัดเร็วๆนะครับ ปัดเร็วๆเพื่อที่จะเราเราจะซอฟ เราจะซอฟน้ำหนัก โอเค อืมต่อไปเป็นน้ำหนักที่สองนะครับที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบก็แล้วแต่ ความถนัดแต่ละคนนะครับอันนี้ผมอยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด หยดอันที่สองเข้าเป็นน้ำหนัก ตรงช่วงกลางๆนะครับเป็นน้ำหนักเทา เทาเข้ม เทาเข้ม วนไปวนไปวนไป วนไปเรื่อยๆ หลายคนคิดว่าแบบลงเงาแค่นี้มันไม่ได้ไม่เท่าไหร่นะครับเอาจริงเหนื่อยนะเนี่ย ตีวนๆกันมัน <coughs> เมื่อยเหมือนกัน แต่ก็ต้องอดทนฝึกฝนกันไปนะครับ โอเค เราได้น้ำหนักเทาเข้มแล้วก็เหมือนเดิมปัดออกไปปัดออกไปตรงช่วงปลายๆ ประเดี๋ยวเราจะเริ่มน้ำหนักที่สาม โอเค ลดไฟลง ไฟลงเหลือประมาณสี่กว่าๆ เข้าสู่นี่ครับหกหยด หกหยดเข้า เกียร์ต่อไป เกียร์ต่อไป ทำมาแล้วก็ต้องทำ <coughs> ต่อไปให้จบ อาจจะ ต้องอาศัยความ <coughs> อึดหน่อยนะครับเพราะบางที มันจะมันจะค่อนข้างเหนื่อยมันเหนื่อยจริงแหละ วนๆบางทีแบบโอ้โหมัน เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีวะ แต่เราก็ต้องอาศัยความอดทนนะครับงานศิลปะมันก็อย่างนี้แหละ บาง <coughs> ทีมันทำกันเป็นเดือนเป็นปีนะกว่าจะเสร็จ โอเค น้ำหนักสุดท้ายนะครับก็คือน้ำหนักอันนี้นะครับ สอง สองหยดกับน้ำเปล่านี่นะครับผมก็จะผสมสลับไปสลับมาเป็นน้ำหนักสุดท้าย แล้วก็เนี่ย นวดไป นวดเกลี่ยให้มันเนียน แล้วก็ ตรงหนึ่งขอก็ปัดเร็วๆปัดเร็วๆเพื่อที่จะ ปล่อยให้มันเป็นน้ำหนักขาว เป็นน้ำหนักขาวน้ำหนักขาวคือน้ำหนักก็คือสีปล่อยปล่อยสีเนื้อสีผิวไปแล้วแหละ โอเค เมื่อเราได้ดังนี้แล้วก็เช็ดทำความสะอาด เช็ดทำความสะอาดเดี๋ยวเรามาดูกันว่า <coughs> มัน เราพอใจกับน้ำหนัก <coughs> ตรงนี้หรือไม่ เราพอใจน้ำหนักตรงนี้หรือเปล่า โอเค นี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้อ่าสุดท้ายนะผมอยากให้เข้มนิดนึง อยากถ้าอ่าเข้มเนี่ยเติมเข้าไปอีก เติมไปเติมไหนดีอันนี้สิบหกหยดหรืออ่าหรือหกหยดอันนี้อ่ะ แล้วก็ มันเน้นอีกที เน้นช่วงตรงกลางมันเข้มขึ้นหน่อย อืม นวดไปนวดไป นวดไปเรื่อยๆบางทีนวดกันอยู่อย่างเงี้ย สามสี่ชั่วโมงลุกก็ไม่ได้ปวดหลังชิบหาย แล้วก็ต้องทำกันไปครับ อย่าเป็นช่างสักต้องอดทน โอเค เก็บความเรียบร้อยหน่อย นี่แค่สามแถบยังเหนื่อยขนาดนี้เลย เอาละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าไงพอได้ไหม โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ผมทำทำความสะอาดกัน อืม อืม นี่ บางคนถามว่าแบบทำไมแค่แค่แค่ตีพัดแค่นี้ทำกันเป็นวันเลยเหรอ มันเป็นวันจริงนะครับถ้าแถบแบบขนาดใหญ่ๆแบบเต็มหลังเงี้ยบางทีแบบวันนึงได้ไม่กี่แถบเอง เอาจริงนี่มัน ค่อนข้างโคตรเหนื่อยเลยแหละ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ ก็เนี่ยเราก็ได้แล้วก็คือเป็น <coughs> ขั้นตอนการตีพัดคร่าวๆนะครับการลงเงาตีพัด และการผสมหมึกคร่าวๆเนี่ยก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ ไฟมันบังเอาให้ดู นี่นะครับอืม ก็ลองไปฝึกกันเอาเองนะครับ ก็ <coughs> คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปสอนสักดีๆแบบนี้ก็กดไลค์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวช่างทีโมนก็จะ พยายามบอก ทำคลิปมาบอกเทคนิคบอกเคล็ดลับสอนไปเรื่อยๆนะครับก็ช่วงนี้ช่วง <coughs> โควิดด้วยแหละก็เลยมีเวลามานั่ง ทำคลิปได้เรื่อยๆก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ก็สู้ๆกันนะครับ ทนหน่อย <coughs> เห็นอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเต็มหลังนี่คือแม่ง คนเหนื่อย เหมือนจะไม่มีอะไรเลยเหนื่อยใช่ไหม โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับเนี่ยตัวอย่างคลิปให้ดู ไปฝึกกันเอาเองนะครับไปฝึก <coughs> ฝึกเกียร์ฝึก เทคนิคการ ปัดยังไงให้มันเนียน โอเค สู้ๆครับ โอเค